ชาแล้วสัตว์เหล่านั้นย่อมไม่เข้าถึงภพใหม่อีก เอาเบรกไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยอ่านต่อ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับมีอะไรใครจะเสริมประเด็นไหนก็เชิญนะวันนี้ผมเบรกไว้เท่านี้ครับ
เอาไว้กินข้างล่าง
ขอบคุณครับ
ลุงบุญมีอะไรเสริมได้นะ
สวัสดีครับ ท่านขุน ท่านราม
ครับสวัสดีครับคุณบุญยอดด้วนท่านขุนกังสดาลธรรม
รอน
ท่านน้ำหนักแน่นแดนสยามครับท่าน
นาวินัยด้วย
เครื่องมันไม่ค่อยดีติดติดดับดับ
เชิญนะครับมีอะไรคุยผมเบรกไว้ก่อนเดี๋ยวไปอ่านต่อ
จริงเรื่องอุปธิอุปทานเนี่ยนะ มันจะมีอุ ปาอะไรมันมีหลายอุป
ถ้าอุปาทานนี่เป็นเรื่องของกิเลสแต่อุปาทิ
ครับ
คือยังไงกันแน่แต่ว่าผมเข้าใจเวลาท่านแปล ตามอุปา
มันรวมเป็นเรื่องของความยึดนั่นแหละ ว่าเรื่องของความยึดเพราะว่าสังเกตดูว่า ถ้าสิ้น อุปทานแล้วก็จะปรินิพพานเหมือนกัน แล้วก็อุปธิก็เป็นเหตุ เป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์บางครั้ง ก็ตัวเดียวกับฉันทะแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอุปธิเหมือนกัน มันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย ทำให้เกิดทุกข์
คือในสูตรนี้ท่านบอกอุปธินี่หมายถึงกรรม ครับแต่นี้อุปธิมันแปลว่าการเข้าไปตั้งไว้ หรือว่า อะไรไปตั้งไว้อุปธิ
มันคล้ายๆตั้งไว้ก็คืออนุสัย ยึดแล้วยึดยาวไปเลย
แล้วแต่สูตรครับแล้วแต่สูตร
แล้วแต่สูตร
มันจะมี สูตรบางสูตรหมายความอย่างหนึ่งบางสูตรหมายความอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่
แล้ว สังเกตดูว่าการเจริญวิปัสสนา ไม่ว่าอานาปานสติไม่ว่าจะเป็น สติปัฏฐานสี่ไม่ว่าจะเป็นโพชฌงค์เจ็ด พระองค์จะพูดถึงมากเลย เรื่องของ อุปธิเนี่ย ที่พระองค์ได้ตรัสว่า เข้าถึงเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อนาถาไม่ได้แต่ถ้ามีอุปธิเหลืออยู่จะได้เป็นอนาคามี ก็คืออนาคามีก็ละอุปธิ ก็เรียกว่ายังมีความยึดมั่นอยู่ยังละไม่หมดอ่ะ มีอุปธิเหลืออยู่ ได้เป็นอนาคามี
ทีนี้อุปธิมันก็มีหลายที่นะแต่ละที่ไม่เหมือนกัน แต่เมื่อกี้ที่อ่านในสูตรนี้อุปธิหมายถึงกรรม นะ มีกรรมมัน ในทวยตานุปัสสนาเนี่ย หมาย กรรม
แสดงว่า มันแสดงว่าก็ยังมี คำขาวอยู่ท่านขุนที่ไม่สามารถที่จะ เป็นอรหันต์ได้หรือเป็นปรินิพพานได้ก็อนาคามีก็ถือว่ายัง เป็นผู้ที่ยังเกิดอีก แต่ไม่ได้เป็นผู้ที่ไม่ได้กลับมาสู่โลกนี้ก็คือ
คือในสูตรนี้ท่านบอกว่า
ได้ เป็น
หวังผลอย่างหนึ่ง ในสองอย่างได้ คืออรหัตผลในปัจจุบันหรือความเป็นพระอนาคามี เมื่อยังมีอุปาทานขันธ์เหลืออยู่ ถ้าพูดในสูตรนี้ที่เราไม่ค่อยคุ้นก็คือว่าอุปาทิมันมีหลายที่ อย่างเช่นในนันทติสูตรอุปาทิในนันทติสูตร
ไปเอามารามแหง
อุปาทิในสูตรนั้นหมายถึงกามคุณ
เอาไปไลฟ์สดด่าเขาว่าเขาพอเขารู้ว่าเขาจะฟ้องนะขอคุยรับกันคนส่วนตัว
ตรงนี้แหละมันเพราะนั้นคำเดียวกันแต่ความหมายไม่เหมือนกัน
เราไม่คุยหรอกไอ้นี่มันทรยศ
เรามาดูนันทติสูตรก็ได้
กามะ
ฟ้องอย่างเดียว
อุป
กามะอุป
ธิเมื่อกี้ในมหาสติปัฏฐานสูตรนั่นคนละศัพท์กันนะ
บอกไอ้คนตายมีเงินตั้ง 800,000 ยายมันยังไม่เคยเห็นเลย
คนละคำอันนั้นทอทหาร
เอาอะไรทอทหารแต่นี้มันมี อุปธิทอทหารอุปธิทอธงปาทานทอทหาร
อันนั้นมัน
นี่แหละ
เป็นพยัญชนะอาจจะผิดอาจจะถูก เราเอาในยะสำคัญคือเอาอัตถะดีกว่าท่านขุน
ก็พยายาม ศึกษานี่แหละ เอาเพื่อนเพื่อนลองฟังเมื่อกี้คุณบอลพูดมาทอทหาร ก็มีทอธงก็มี ลองฟังดูนันทิสูตรนะ เทวดานั้นครั้นยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วแลได้กล่าวคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคว่า คนมีบุตรย่อมยินดีเพราะบุตรทั้งหลายคนมีโคย่อมยินดีเพราะโคทั้งหลายเหมือนกันฉะนั้น เพราะอุปธิเป็นความดีของคน บุคคลใดไม่มีอุปธิบุคคลนั้นไม่มียินดีเลย อุปธิในที่นี้หมายถึงกามคุณ ว่าอย่างนั้นนะ นี่พระพุทธเจ้าตรัสว่า
ไม่เอาไอ้นี่มาใส่
พุทธพระผู้มีพระภาคตรัสว่าบุคคลมีบุตรย่อมเศร้าโศกเพราะบุตรทั้งหลาย
ทำไมไม่เอาไปใส่นั่น ทำไม
เอา
คนมีโคย่อมเศร้าโศกเพราะโคทั้งหลายเหมือนกัน
เป็นอาม่าเลยใส่
บ้าบอมากเวอร์อะไร
ฉะนั้น เพราะอุปธิเป็นความเศร้าโศกของคน
จริงๆหนูก็มีกางเกง
บุคคลใดไม่มีอุปธิ
เวลา
หนู
บุคคลนั้นไม่เศร้าโศกเลย
ใส่เวลาคนต้องว่างอยู่กับบ้าน
หนูก็มีกางเกงขาสั้นอะ
อันนี้สองสูตรอุปธิหมายคนละอย่างไม่เหมือนกัน
แต่ว่า อากาศมันหนาวหนูก็ไม่ได้
สองสูตร คุณบอลมีอะไรเสริมได้นะ
แต่ไอ้กตัญญู
อาจารย์เพียวก็สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ด้วย
คนอายุตั้ง 80แล้วคุณไปด่าเขาว่าตอแหล
ปีใหม่ พิเศษ
อรรถกถาสูตรนี้ครับ
ศรีปทุมมาพูดเขาเรียกยาย
จะยกมาให้อยู่ว่าที่ไหนแสดงยังไง
ไม่ได้
แบง
ในนันทิสูตรนี้ก็มีพูดถึงเรื่องอุปธิไว้สี่อย่าง นะกามูปธิเขาแปลว่าอุปธิคือกาม เป็นไปได้ไหมกามกับอุปธิเป็นอย่างเดียวกันนะ
จะไปหาต้นฉบับลบไปซะแล้ว
เพราะว่าคือก็คือกาม
ต้นฉบับไหน
ต้นฉบับคลิปอะ
ไม่ได้หมายความอย่างอื่น
ลบไปซะแล้ว
เจ๊ดำมันเอามาเปิดเมื่อกี้ไงหนู
อุปธิคือกามก็คือกามไม่ใช่อย่างอื่น
ไม่ใช่หมายถึงว่าต้นต่อมันอะไม่มีแล้วทีนี้หนูก็ไปดูคลิปอื่นแล้วในคอมเมนต์เขาบอกว่า
ทีนี้ขันธุปธิอุปธิคือขันธ์ ก็คือขันธ์ไม่ใช่อย่างอื่นแหละเอา
มันรีบลบเลยเนี่ยพอรู้ไอ้นี่ฟ้องไง
ขันธ์
ใช่บอกว่าอะไรนะหิวแสงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนบอกโหรีบลบเลย
กิเลสูปธิอุปธิคือกิเลส ไม่ใช่หมายอย่างอื่นแล้วหมายถึงกิเลส
อืม
อะไรประมาณนั้น
และอภิสังขารุปธิอุปธิคืออภิสังขาร
เขาก็ด่านั่นแหละ
ก็คืออภิสังขารนี่ท่านกล่าวไว้สี่อย่างในอรรถกถาสูตรนี้นะ นี่แหละผมว่าไอ้เรื่องความหมายมันต่างกันแต่คำเดียวกันนะทำให้เราต้องแยบยลมากนะเรียนธรรมะ
เมื่อเช้าเห็นแมวแล้วก็ไปไหน
โอเคนะครับตรงนี้เพื่อนๆเห็นยังไงนี่ท่านก็อธิบายเรื่องอุปธิไว้ด้วย
นี่แหละมันนอนตรงบันได แล้วมันก็ขึ้นไปแล้ว
เอาขึ้นไปแล้ว
นะ ท่านก็อธิบายรายละเอียดว่าคำว่าอุปธิหมายความว่าอย่างไรนะ จริงอยู่แม้กามทั้งหลายพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสเรียกว่าอุปธิ เห็นไหม เพราะวจนัตถะนี้ว่าความสุขที่บุคคลเข้าไปตั้งไว้ในกามคุณนี้ เนี่ยความสุขที่บุคคลเข้าไปตั้งไว้ไอ้อุปธินั่นมันอันเข้าไปตั้งไว้นะแปลว่าไง ความสุขที่บุคคล ท่านแปลเป็นรูปของกรรมวาจกด้วย ความสุขที่บุคคลเข้าไปตั้งไว้ในกามคุณนี้
เนี่ยดู คนมีเงิน 800,000ดูมันมาดูนอน
ก็เพราะความที่กามเหล่านี้เป็นที่อยู่
หมายถึงใครอะ
ไอ้คนที่ตายไงแบงค์
เพราะกามเหล่านี้เป็นที่
อ๋อ
ที่ไอ้กระเทยเนี่ยมันบอกโห
อาศัยอยู่ แห่งความสุข
เป็นแสน
มีเงินตั้ง 800,000 มีเงินฝากตั้ง 800,000
ดังที่ตรัสไว้อย่างนี้ว่าความสุขความโสมนัสอันใดอาศัยกามคุณห้าเกิดขึ้น นี้ชื่อว่าความพอใจในกามทั้งหลายดังนี้
แล้วนี่มาบ้านป่ะ
นะนี่คือท่าน
มาบ้าน
อธิบายความหมาย อุปธิในที่นี้หมายถึงกามคุณห้า แต่ท่านก็ยังอธิบายว่าแม้ขันธ์ทั้งหลายก็ตรัสเรียกว่าอุปธิ เพราะความที่ขันธ์เหล่านั้น เป็นที่อาศัยอยู่แห่งทุกข์ ซึ่งมีขันธ์เป็นมูล
เห็นไหม มันพูดว่า เออมันยายเนี่ยเขามีคนดูแลแล้ว
เมื่อกี้พูดถึงเรื่อง ความสุขที่บุคคลเข้าไปตั้งไว้
อยู่สถานรับเลี้ยงอย่างนู้นอย่างนี้
อืม
แต่มาตรงนี้เพราะความที่ขันธ์เหล่านั้นเป็นที่อาศัย
เนี่ยลูกชายเขาบอกไม่เคยไปเลยอยู่ที่นี่ตลอดแต่แบงค์เนี่ย
อยู่ แห่งทุกข์ซึ่งมีขันธ์เป็นมูล แม้กิเลสทั้งหลายก็ตรัสเรียกว่าอุปธิ เพราะความที่กิเลสเหล่านั้นเป็นที่อาศัยอยู่แห่งทุกข์ในอบาย แม้อภิสังขารทั้งหลายก็ตรัสเรียกว่าอุปธิ เพราะความที่อภิสังขารเหล่านั้นเป็นที่อาศัยอยู่แห่งทุกข์ในภพ นะท่านก็อธิบายหมดแล้ว แต่ในที่นี้คือในนันทติสูตรนี่นะท่านประสงค์เอากามูปธิเพราะกามคุณห้าอันเป็นคนบำรุงบำเรอ
และการนำรังแคไอ้แคท
ด้วยอำนาจแห่งวัตถุทั้งหลาย
ที่ออฟโทรหา ก่อนจะสวนจุด
มีการอยู่ในปราสาทสามฤดูเป็นต้น
ด่าผมที่แกล้งแต่ขอคุยที่รักผมไม่คุย
มีที่นั่งที่นอนอาภรณ์เสื้อผ้าอันโอฬาร
ฟ้องอย่างเดียว
มีบริวารคอยบำเรอด้วยการฟ้อนรำเป็นต้น เป็นเหตุนำมาซึ่งปีติโสมนัส ย่อมยังนระให้ยินดีอยู่ฉะนั้น บุตรทั้งหลายและโคทั้งหลายฉันใด พึงทราบว่าแม้อุปธิเหล่านี้ก็ฉันนั้นเพราะเป็นที่ยินดีของนระ โอเคนะตรงนี้ก็จบแล้วเรื่องของ อุปธิที่เรา มีใครจะเสริมไหม
ยังดียังมีคนแคปไว้ทันนะที่เขาเอามาเปิดเมื่อกี้ที่มันว่าไอ้กันเอา
พี่บอสคุณบอส อะไรเสริมอะไรนะ ไอ้นี่
ชีวิต
ก็
ผมอ่าน
ครอบครัวนี้มาหากินมาเปิดบริษัท
ท่าน แค่บอกว่า
ที่นะเมื่อกี้
ในบางสูตรแสดง
ที่เขาเปิดให้ดู
โดยหมายความอย่างนี้บางสูตรอุปธิมีหมายความหมายอย่างนี้แค่นั้นเองครับไม่มีอะไร
เห็นมันจะโดนลบเลย
โอเคครับ
มันรีบลบเลย
ผล
ครับ
ฟังดูแล้วประมวลรวม เป็นส่วนที่
ที่ต้องไปยกโทษให้มันเลยโดยสันดานปากเสีย
เป็นที่ตั้ง ของ
ฟ้องแม่งเลย
อุปทานมันเป็นอุปธิ ก็คือมันเหมือนกับว่าถ้าไม่มีอุปธิเนี่ยมันก็จะไม่มีอุปทาน ไม่ว่าหรือว่า
อันนี้ก็ ลองวินิจฉัยดู
เป็นตัวแทนของขันธ์ห้า และอุปธิทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
เป็นไปได้ไหม
เพราะว่า
เป็นไปได้ไหมอุปธิมีอยู่แต่ไม่มีอุปาทาน
เดี๋ยวเขามาแกล้งมันนะ
ก็เป็นไปได้
ที่เขาจับไปแล้วเนี่ยไอ้ตัวแกล้ง
อย่างสมมติว่ากามคุณมีอยู่แต่ไม่มีอุปาทานในกามคุณอย่างเงี้ย
ที่ไอ้ตัวเล็กบอกมันมา หันหลังให้ มันเอาไอ้สเปรย์พ่นฉีด
บอล
ที่เหลือ
ใส่
คิดว่ายังไง
อยู่
หัวเขา
อืม
ให้กินเยี่ยวมั่งเยี่ยวทำไมใส่เข้า
มีขันธ์ห้าอยู่แต่ไม่มีอุปาทานในขันธ์ห้าอย่างนี้ได้ไหม
ก็เติมน้ำแข็ง ใส่กระดาษ
มันคือ
ก็ได้
ก็ทำเป็นเหมือนเหล้า
จริงๆมันเป็น
แล้วก็
มันเขาเรียกคล้ายๆจะเรียกอย่างนี้ก็ได้คล้ายๆกับเป็นแค่คำกลางเฉยๆอะ
เทเหล้าลงไปหน่อย ให้มันกินมันไม่รู้คนมัน ออทิสติกอ่ะตั้งแต่เกิด มันไวด้วยนะจากธรรมชาติ
เออ
คำกลาง คำกลางที่ว่า
กินอย่างนั้นด้วย
ถ้ากล่าวตรงไหนที่มันไปเชื่อมกับศัพท์ที่เป็นเหตุมันก็เป็นผล
นะ แล้วมันเอาไปโพสต์ไง ไปโพสต์ถ่ายคลิปลง TikTok อะไร
อืม
เช่น
ของมันน่ะ แล้วก็ให้กินขี้หมาให้อมขี้หมา
ขันธูปธิอย่างเงี้ยขันธูปธิเนี่ยเป็นผล
โอ้โฮ
ขี้หมาแห้งที่อยู่บนถนนบนพื้นดินน่ะ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่เกิดจากเหตุ
อืม
จริงๆอ่ะความมันอยากได้ตังค์ไงมันอ่าน
ก็คือตัณหา กิเลสูปธิเนี่ย
ได้ความจริง
คนจน
เป็นเหตุ
อืม
อยากได้ตังค์มาเลี้ยงยาย
อืม
นะ
อมก็อมจริงๆเลย
มันต้องไปดูว่าแต่ละสูตรอย่าง
แล้วก็
กามูปธิเนี่ยท่านยกมาท่านบอกว่า
คลิปหนึ่งดูคลิปหนึ่ง ดูให้มันแบบ ยืนอย่างเงี้ยยืนสี่ขาใช่ไหม
งงมันเป็นบาลี
คว่ำอยู่
กามคุณห้าหมายถึงกามคุณห้ากามอุปธิ
แต่แล้วไอ้เหี้ย ไอ้ เนี่ยทำเป็นร้องไห้
เอวังวุตตัสสะสุขัสสะอธิฐานภาวโตเพราะความ
ไอ้เบิร์ดวัดม่าน ที่ให้มัน 1,000แล้ว
ตั้ง ภาวะที่ตั้งอย่างยิ่งแห่งสุข
ตังค์มันให้ คนละร้อย 200อะไรมันให้
ตามที่ท่านกล่าวไว้ว่า
เห็นแล้ว
ปัญจกรรม
เดินถือไอ้ถังอะเดินถือถังคว่ำใช่ไหม
ธรรมใดย่อมตั้ง ธรรมใดอาศัยในกามคุณห้า
คว่ำนาฬิกาเดินอย่างเงี้ยแล้วให้คว่ำอย่างเงี้ยแล้ว
เกิดขึ้น
คว่ำอย่างเงี้ย เดินถือถังมาเอาถังโขกหัวป๊อก
ก็คือสุขสมนัส อันนี้แหละเรียกว่าอาสาทะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อไอ้อะไรวะ
แห่งกาม อุปธิตัวนี้
เพื่อนมันนี่เนี่ย เดินเดินมาตีถีบ
เป็น ไอตัว
เสร็จแล้วลูกมันอะหัวเราะชอบใจกันใหญ่เลยนะชอบใจกับ
รู้สึกอันนี้น่าจะเป็นกามอุปธิ
ลูกสาวอายุ 12
ใช่กามอุปธิ
พอพ่อมันเดินผ่านไปปุ๊บ ถีบแล้วนะมันเดินมา
กามนี้
ตบหัว
กาม
ตบหัว
แต่ทำไมมันเหมือนเป็นอาสาทะล่ะ
ไปแม่งเลยเห็นนี่
อาสาทะคือความน่ายินดีของกามก็คือตัวสุขสมนัส
ถามว่า ถามตังทำไม
สุขสมนัสเรียกว่ากาม โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ เนี่ยอันเนี้ยเขาเลยต้องแยกไงเพราะว่า
บอกไม่มีอย่างนั้น
ถ้าเกิดว่าท่านใช้ศัพท์ว่าอุปธิตัวเนี้ยถ้าดันไปแปลว่าเป็นขันธ์องค์ธรรมก็จะเกิน ในที่เนี้ย
เลยควาย
เพราะว่ามันแค่สุขสมนัสที่เรียกว่าอาสาทะเป็นความน่ายินดีของกาม องค์ธรรมมันจะเกินถ้าไปบอกว่าเป็นขันธ์เพราะขันธ์มันมากกว่าสุขสมนัส
คุณแบงค์ที่อยู่ที่มีความสุข น้องอยู่กับคุณแบงค์โอ้โห
ที่เป็นความน่าเพลิดเพลินของกามถูกไหมสูตรที่ท่านยกมา
ตอนแรกด่า แก่ตรงเนี้ยเหรอตอแหลมอแหล
อันนี้ นันทติสูตรน่าจะคนละสูตรแต่มัน ความหมายเดียวกัน ถ้าไอ้สูตรที่บอกว่าเป็นขันธ์เนี่ยศัพท์ตรงที่นั้นน่ะถ้าไปแปลว่าเป็น
แล้วมึงทำไมไม่ตรวจสอบเขาให้ดีก่อนทำไมให้มาโพสต์ด่า
สุขสมนัสก็ไม่ได้อีก เพราะมันไม่ครบ มันขาดเพราะตรงนั้นน่ะ
ด่าว่า
ศัพท์นั้นน่ะ
ไอ้แบงค์อ่ะ
มันเชื่อมกับศัพท์อื่นๆแล้ว
ขายทำถุงพวงมาลัยทิ้งไปทีนึงนะ
มัน องค์ธรรมจะครบก็ต่อเมื่อว่าแปลว่าขันธ์
เสร็จแล้ว บอกว่า เจ้าของร้านไอ้ร้านไอ้คนทำพวงมาลัยก็บอกมันว่าเนี่ย
เกินถ้าเกินหรือขาดไปกว่านั้นสูตรนั้นจะอ่านไม่รู้เรื่องเลย
ถ้าเรา
เขาส่งให้พวงละ 10 บาทมันไปขาย 20เอาของเขา
จะสโคปมาที่เวทนาขันธ์ได้ไหมนะ
ครับ
ไปก็ไม่เอาทุนมาคืนเขาไม่เอาตังค์มาให้เขา
เรายังยึด
เวทนา
อย่างนั้นอย่างนี้
เวทนาอยู่
อืม
ไอ้
เดี๋ยวนี้เนี่ย
กันมันก็เลยบอกว่า
มันคล้ายๆว่า
ใครเป็นเจ้าของพวงมาลัย
อืม
ออกมาเลยมาบอก
ไม่ว่าจะ
ว่าแบงค์เป็นหนี้เท่าไหร่เดี๋ยวจะใช้ให้
สมนัสหรือไม่ว่าจะ โทมนัสอะไรต่างๆก็ถือว่าเป็นอุปธิหมด
ไม่มี
อืม
มันไปเอามาจากไหน
อืม
ย้อน
ปั่นกระแส
ตามยายว่ามันคนมันอิจฉา
กลับไปว่าเมื่อกี้เราพูดถึงสูตรไหนแล้วดูเฉพาะสูตรนั้น
เห็นเขาช่วยเหลือกันไงเขาคนนู้นให้ตังค์คนนี้ให้ตังค์ไง
เมื่อกี้
ก็ปั่นกระแสไป
เรื่องของ
ใช่
ทวยตานุปัสสนาเนี่ย อุปธิท่านหมายถึงกรรม กรรมนี่มันอยู่ในกลุ่มไหนในอุปธิสี่นะ
เขาไม่คุยกับเราหรอกมันบอกว่ามันติดต่อกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วกันมันบอกแล้วว่ามันไม่คุย
กันทูปธิกิเลสุปธิหรืออภิสังขารุปธิหรือกามุปธิ
ฟ้องอย่างเดียว
อันนี้เรามาแยกเองนะมาแยก
อภิ
สุดแหลมันเป็น
ทีนี้มาดูในพระไตรปิฎกเล่มที่30เล่มที่30ก็มีนะไอ้อุปธินี่ขยายความมาเยอะเลย
เนี่ยรับแรง
พระไตรปิฎก
เอาเฉพาะที่เมื่อกี
หมาอย่างเดียวเลย้
ถ้าเป็นสูตรเมื่อกี้หมายถึงอภิสังขารุปธิครับ
โหด่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้
อ๋อหมายถึงอ๋อที่ ลุงบุญพูดเรื่องเวทนาใช่ไหมเวทนาขันธ์หมายถึงอภิสังขารุปธินะ
ทวยตานาสูตรเพราะว่าท่านบอกว่าเป็น
ถูกต้องไหม
เขาที่จะซื้อ
กรรมใช่ไหมครับกรรมก็เข้าอยู่อันเดียวก็คืออภิสังขา
ใช่
อืมได้ยินแล้วเมื่อคืนน่ะ
รุปธิ
เออเอามาเปิดนะ
ว่าเป็นเจตนาเป็นตัวกรรม
บอกจะได้เอาไว้วัด ความดันวัดหัวใจอะไร
โอเคนะว่าคือถ้าจำแนกธรรมมันต้องเข้าใจธรรมแหละ ไม่งั้นมันไม่หลงล็อกนะ นี่เข้าไม่หลง โอเคก็เป็นเวทนาเป็นเรื่องของ
เขาหัวร้อนเหรอ
อภิสังขารเรื่องของสังขารขันธ์
มึงยังว่าเขาหาว่าเขาแกล้งเลย
ใช่ไหม ทีนี้พอพูดถึงเล่มที่30นะ ท่านมาขยาย
ตอแหลสุดๆนะมึงยังไปว่าเขาตอแหลมึงยังตอแหลสุดๆเลยกระเทย
ให้เราเห็นชัดมากขึ้นนะ เรื่องของอุปธิ หน้าตั้งอุปธิทั้ง10 อย่าง
ชื่ออะไรเอ็มเอกชาติปะที่ว่าเป็นเพื่อน
ขยายอุปธิ
ที่เอ็มไอ้ที่ให้มันกิน
10 อย่างมีอะไรบ้าง
เหล้ารีเจนซี่มันให้แบนละหมื่นไง
คำว่าอุปธิได้แก่อุปธิ 10 อย่างคือ
อืม
ทีแรกเลยตอนที่มันตายใหม่ๆนะที่หมามันไปโรงพยาบาล
อุปธิคือตัณหา อันนี้แยกกิเลสออกมาเป็นตัณหูปธิอีก
มันตายแล้วแล้วเอาใส่ไอ้รถยกที่มันสำหรับใส่ของแล้วก็ใส่อย่างนั้นไป
อุปธิคือกิเลส กิเลสุปธิเมื่อกี้เราอ่านไปแล้ว
ไม่มีใครเอามันขึ้นรถไปสักคนดูที่
อุปธิคือทุจริต
รถก็มีกัน ไปเรียกแท็กซี่หรือไปเรียกรถอะไรก็ไม่รู้
ทิจริตูปธิ ทิจริตูปธิ
รอไถออกไปจากหน้างาน
ต่อมาอุปธิคือปฏิฆะ
ทีนี้
ปฏิกูปธิ
มาเก็บของใช่ปะ
เออ
แล้ว อุปธิคืออายตนะ
ตอนแรกอีแม่มันอีแม่เอ็ม
หก ชะอายตนาอายตนูปธิ
ไม่มีหรอก ไม่มีใครจ้างมันหรอกอย่างนั้นอย่างนี้มันมาเอง
อุปธิคือทิฏฐิทิฏฐุปธิอุปธิคือกรรมมาท่านมาแยก
มันกินเองนู่นนี่นั่น ตอนหลังที่เขาสืบเลยกันมันไม่ยอมอ่ะ
ตรงนี้มีเป็น10 อย่าง
โอ้โหเขากระทุ้งเข้าไปดิ
ก็ ในทวยตานุปัสสนาท่านหมายถึง
ตามหาข้อเท็จจริง
กรรมนะ
เงียบ
กรรมอุปธินะขยายมาอีก
ไปเป่าสากเลยอีแม่มันนะตอแหลแม่มันนะตอแหล
แล้วใน เล่มที่
แสดง
ไม่เป็น
30 นี้พูดถึงอาหารก็เป็น
แม่ก็ไม่ได้ดี
เออ
อุปธิเหมือนกันอาหารุปธิ
อายุเพิ่งจะเท่าไหร่ 52แม่มันนะ
นะ
เสร็จแล้ว พอตอนหลัง
ทีนี้ก็ข้อที่8 ก็เป็น
คนนู้นก็ไม่ได้จ้างคนนี้ก็ไม่ได้จ้าง
อุปาทินะ
ตำรวจซัดหนักเข้าหนักเข้า
ธาตุปธิ จตุ อุปาทิ
เอาเลย
นะธาตุปธิอุปธิคืออุปาทินธาตุสี่
ไอ้ เอ็มเนี่ยให้แบนละหมื่นรีเจนซี่
อืม
ดื่มเพียวๆกระดกเพียวๆอ่ะ
เนี่ยผู้ใครเนี่ยรู้เนี่ยนะ ก็
กินไปเท่าไหร่วะ
มึนๆภาษาหน่อยแล้วกันผู้ใครจะรู้
กินไปได้กี่ขวดกี่แบนไม่รู้นะสองแบนหรือแบน
ข้อที่ 10ก็เป็นเรื่องของ วิญญาณูปธิชะวิญญาณูปธิอุปธิคือหมวดวิญญาณ
บอกจ้าง 30,000 30,000ก็ปูสามแผ่นแล้วยังไหนที่
หก
มันใส่ในแก้วให้กินกันอีกอะ
หมวดวิญญาณหกก็เป็นชะวิญญาณกะไปวิญญาณูปธิ อุปธิคือหมวดวิญญาณหก หน้านี้คือเล่มที่30นะเป็นอุปธิ
เด็กมันอยากได้ตังค์ไงสงสาร
อายุเท่าไหร่
10ซึ่งแล้วพูดเรื่องอุปธิ
อายุ
นะหลายสูตรทีเดียวแหละเราเข้าใจ
27
โอเคนะเพื่อนๆตรงนี้ ให้รู้ว่ามันมีที่มาที่ไปนั่นแหละเราต้องเข้าใจมากน้อยแค่ไหน
มัน แบบ คนจนอ่ะ
อืม
การศึกษา
สงสารใช่ไหมมันไม่มีตังค์อ่ะ แล้วมันเลี้ยงยายแม่มันก็ทิ้งมันไปตั้งแต่ได้2
หัวนี้ก็จำแนกเรื่อง
เดือนอ่ะ
เวทนาขันธ์นี่แหละก็เป็นอวิสังขารุปธิ
พอทิ้งไปมีผัวใหม่ ไปอยู่ที่อื่น
โอเคนะไม่พลาดมันอยู่ในนี้แหละ
ไปมีคนอื่นอยู่ไปอยู่ที่อื่นอ่ะ
โอเคเอาแล้วผมเบรกไว้เท่านี้ก่อนนะเพื่อนๆมีอะไรเสริมต่อเชิญนะครับ
เออตั้ง แต่แบงค์ที่ได้2 เดือนมันก็ยายเลี้ยงมาตลอดอ่ะ พอลูกตายโห ทีนี้ก็มีคนเขาว่าหลายคนนะแต่ยายคิดว่ายายคิดว่า
ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวผมอ่านอธิบายที่ท่าน อธิบายแต่ละอุปธิทั้งสี่
ยายคิดไม่บาปหรอกวะ ตอนแรกอะนะครั้งแรกเลยคิดว่าแม่มันมาก็หวังได้เงิน
ลองฟังดู
อืม
เพราะว่ากันเข้ามาช่วยรู้ใช่ไหม
ทุกแม้ทั้งหมดก็เป็นอุปธิ
รู้ว่ากันเข้ามาช่วยอย่างงู้นอย่างนี้คนนู้นให้เงินคนนี้ให้เงิน
เพราะมีความหมายว่าทนได้ยาก
มาตอนหลัง
เหล่านี้เรียกว่าอุปธิ10
โอ้เขาพูดกันหลายคนทนายเกิดผลยังบอกว่า
นะ
ทนายเกิดผลเคยได้ยินชื่อไหมอยู่ในนี้เนี่ยใน
อืม
เขาบอกว่า เมื่อก่อนคุณไปอยู่ไหนมา
คำว่าทุกข์ได้แก่ชาติทุกข์ชราทุกข์พยาธิทุกข์มรณะทุกข์โสกปริเทวทุกขะ
ทีนี้มาทำเป็นร้องไห้โวยวาย คุณทิ้งเขาไปตั้งแต่เล็กๆไม่เคยกลับมาดูแลเขาเลย
โทมนัสอุปายาสทุกข์ พยานใหญ่
ตอนนี้คุณกลับมาทำไม
พยาธิครอบงำมรณะย่ำยี
มาเพื่อประสงค์อะไร
ตกอยู่ในความทุกข์ไม่มีที่ต้านทาน
ที่แรกเลยคิด
ก็
ยาย
ไม่มีที่
น่าจะ
คิดไม่ผิดอ่ะ
เบี่ยงเบนไม่มีที่
เงินไหม
เออ
พึ่งไม่มีที่อาศัย
เสร็จแล้วพอตอนหลังข่าวออกมาเข้ามาเข้า
เหล่านี้เรียกว่าทุกข์ ทุกข์เหล่านี้มีอุปธิ
ไม่ได้คิดว่าจะมาเอาเงินอย่างนั้นอย่างนี้
เป็นต้นเหตุ คือมีอุปธิเป็นเหตุ
ว่า
มีอุปธิเป็นปัจจัย
มาเพราะลูกตายคิดถึงลูกอย่างงู้นอย่างนี้
มีอุปธิเป็นการ ชื่อว่าเกิดมา
โอ้มัน
คือกำเนิดมาเกิดขึ้นบังเกิด
ตั้งแต่ 2 เดือนนะจนลูก 27อ่ะ
แต่อุปธิเป็นต้น
อืม
เพิ่งจะมาคิดถึงเหรอ
เหตุรวมความว่า ทุกข์
แต่เขาบอกว่า
ละละละข้อความนี้
คนในหมู่บ้านที่มันไปเป็น
ล้วนเกิดมาแต่อุปธิเป็นต้นเหตุ
เป็นรปภแม่มันไปเป็นรปภใช่ไหม
เราก็สรุปอย่างนี้แล้วกันนะอุปธินี่ต้อง
เออ หัวหน้ารปภอ่ะ
มันก็ได้หลายอย่างนะถ้าพูดอุปธิก็
เขาพูดว่า แม่มัน
อย่าไปสรุปว่าอย่างใดอย่างหนึ่งต้องดู ในบริบทที่ท่านตรัสในสูตรนั้นๆด้วย โอเคนะเพื่อนๆนะเอาอ่านแค่นี้พอมั้ง
ลูกบ้านลูกบ้านในหมู่บ้านนั้นนะ
อย่ามากไปเดี๋ยวจะหลับ
ไม่มีใครชอบสักคนเลย
อืม
เขาบอกร้าย
มีอะไรคุย จะเสริมหน่อยเพื่อนนะ
ผมว่าตรงที่
บอกไม่มีใครชอบสักคน
พระสารีบุตรแสดงไว้สูง ที่หมายถึงขันธ์อันนี้เดานะรู้สึกว่าน่าจะที่เนี่ย
อืม อ๋อทั้งหมดนี้ทั้ง 10นี้เป็นขันธุปฏิทั้งนั้น
กระดูกมันขาวนะป่ะ ที่เขาเผาแล้วเก็บกระดูกนะกระดูกมันขาว
จ้ะ ก่อน ก็บอกได้
คือ
บริสุทธิ์
ดูตกเลขคือยังหาตกเลขที่แบบทางพม่าเขาตกไว้ไม่เจอแต่ว่า ถ้า
มันไม่มีโรคประจำตัวนะ
ตรงเนี้ย เข้ากับขันธูปฏิมากที่สุด
แต่หมอ หมอเข้าไป
เพราะว่า
หมอออกมาพูดทุกที
อย่างกามคุณเนี่ยท่านอ้างไว้ว่าในวิภังค์
กินเหล้าอะนะ มันช็อกได้
ไม่ใช่ท่านอ้างไว้ว่าในสังยุตตนิกาย
ดื่มเพียวๆลากปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่มีเวลากินพัก
นั้นรู้สึกจะสูตรที่เราอ่านสูตรแรกหรือเปล่าน่าจะใช่นะ
แล้วตอนมันบอกให้ตังค์บอกให้มันแบนละหมื่นอีชมพู่โตเกียว
สูตรแรกก็เป็นทวยตานุปัสสนาที่อ่าน
มันก็กิน
อุปธิหมายถึงกรรม
ความอยากได้ตังค์แต่ให้มันมาหรือเปล่าไม่ได้ให้หรอก
ไอ้นันทติสูตรนั้นอุปธิหมายถึง
ใน
เพราะว่าไม่มี
กามคุณ
ธนิยสูตร
ในกระเป๋าสตางค์มันไม่มีตังค์
ธนิยสูตร
เอาไปด้วยหรือเปล่า
ธนิยสูตรกับใน
เอาไปด้วยหรือเปล่า
นั
กระเป๋าสะพายไปวันที่มันไปมันจะไปไหนขายพวงมาลัยขาย
นทติสูตร
ไม่หมายถึงว่า <clears throat> ในคนจ้างออกไปด้วยหรือเปล่า
นู่นนี่นั่นมันก็ไป
แถวนั้น
แต่มันก็เอาเงินมาช่วยแล้วนะ
น่าจะใช่ใช่ใช่นันทติสูตร ใช่นะสูตรที่สองนะรู้สึกจะเป็น
ใช้หนี้ยายอะเป็นหนี้
ถ้าชื่อสูตรผิดก็ถ้า
ยายเป็นหนี้ตอน
ชื่อสูตรพม่ากับไทยไม่ตรงกันก็น่าจะสูตรที่สองที่คุยกัน
ไม่ดีหนี้กว่า ที่มั่งอะไรมั่งกินเขาไปบ้างมั่งอะไรมั่ง
สูตรนั้นน่ะ กรรม
ประมาณ 8-70,000
หมายถึงกามคุณ
เออ
ใช่ไหม
ไอ้นี่มันก็รับใช้ให้หมดเลยนะไม่
ครับ
มันจะมีบอกอยู่
เอะใจ นี่มันบอกว่า
สูตรนั้นหมายถึงกามคุณ
มันจะเอาเลี้ยง ดูยายคนเนี้ย
อืม
จะให้เดือนละหมื่นให้ไว้กินไว้ใช้
ซึ่ง องค์ธรรมแต่ละที่มันไม่เท่ากัน
แล้วก็ไอ้คนชื่อ ตู่
แต่ถ้าในวิภัง
เต้
ค์
ให้อีก 3,000 แก๊งเดียวกันไงก็เดือนละ13,000มันบอกมันจะให้
ตรงนั้นจะหมายถึง อัตตภาวะ
ให้จนกว่ายายจะตายอ่ะ
อืม
ให้ทุกเดือน
ความที่
ครับ
ตนเข้าไปเกิด ตนในที่หมายถึง
แล้วนี่ออกมาไหว้สวยแล้วเหรอเนี่ย ด่าด่า
โดยสมมุติว่าสัตว์บุคคลเนี่ยเกิดเพราะกรรม
อืม
ไม่ได้หมายถึง อัตวาทุปาทาน
เนี่ยคนชื่อเอ็ม
นั่นแหละอันนี้ก็อีกที่หนึ่ง
พูดถึงชื่อเอ็มนะเนี่ย ที่ให้กินเหล้า
ส่วนในสูตรที่เราคุยกันน่ะอันนั้นน่ะ
แต่ไอ้เบิร์ดวันว่างๆมีเขามีประกันตัวออกมาได้เอกประกันตัวได้แล้วติดกำไลเอ็ม
น่าจะเข้ากับ ไอ้อะไรนะ ที่เราคุยกันที่แรก
แต่ไอ้เบิร์ดมันว่างๆมันก็ให้ประกัน
เขาเรียกว่า
ทวยตา
สังขาร
เพราะว่าวีรกรรมมันที่ถ่ายไว้เห็นไหม
อืม
เนี่ย
อะไรสังขารอภิสังขารูปติ
ให้แบบไปต่อยมวยในรถยนต์เก่าๆนะของมัน
อืมอภิสังขารุปธิ
จริงๆจริง
ในอุป
ต่อยมวยในรถแบบ
ๆดูฉบับพม่าท่าน
ไอ้คนซ้อมๆเหมือนกันนี่แหละต่อยในรถเสร็จแล้วมันจุด
จะมีตกเลขไว้ให้เลย
อ๋อ
ไฟไหม้ยาวอย่างนั้นแขนใหญ่
โอ้โห
จุดเสร็จโยนเข้าไปในรถโอ้โห
ครับ ก็
สองคนมันอยู่ในนั้น
ดีครับดี จะได้
แต่ถ้า
แล้วมันเปิดประตูให้ไอ้ตัวนั้น
มันหลากหลาย
เลขอะ
ออกมาแบบ
ถ้าไม่มีตกเลขเราก็แค่ง่ายๆเลยคือเพื่อที่จะ ถ้าจะให้ผ่านได้ไวแล้วก็หรือว่าให้ตัดสินใจได้เลยในขณะที่สนทนากันเนี่ยนะ
เออมันเยอะ แล้วเนี่ยมี อันนึงก็ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้อนคนตายซ้อนนะ
แล้วไม่ต้องมีคนมานั่งวินิจฉัยให้เราเลยนะ คือพระเถระที่ท่านทรงจำพระไตรปิฎกท่านวินิจฉัยไว้ให้แล้วเรียบร้อยถูกไม่ถูกไม่รู้แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นมาก็
ขี่ มา เป็นกำลัง ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ไม่ได้ ไม่ผิดนะ
อยู่
ก็คือ
ก็โดด
เราก็แค่
รถแล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็วิ่งไป
เอาฉบับพม่าเนี่ยแหละแล้วก็กดเข้าไปดู
ปล่อยคนนั่งไว้
เออปล่อยแบงค์นั่งแล้วมันก็ไปคว่ำ
แล้วก็
เออ
เขาก็จะมีบอกเลยว่าไอ้ตรงเนี้ย
ยืนหัวเราะใส่เขาด้วย
ถ้าเราเห็นประมาณว่าเอาศัพท์มารวมๆกันเนี่ยในอรรถกถาเนี่ยเมื่อไหร่นึกไว้เลยว่าฉบับพม่าเนี่ยมีตกเลขให้
เหี้ยนะ
แล้วเราก็ไปดูแต่ละที่แต่ละที่เราจะเห็นเลยว่าโครงสร้างสูตรอะ สำหรับศัพท์เนี้ย โครงสร้างสูตรเนี้ยมันต้องแปลอย่างที่อรรถกถาว่าจริงๆเพราะว่ามันแปลอย่างอื่นไม่ได้ถ้าแปลอย่างอื่นแล้วมันอ่านไม่รู้เรื่อง
ร้ายร้ายไอ้พวกเนี้ย ไอ้เบิร์ดข้างล่าง
ประมาณนั้นนะ
ครับ ทีนี้นัยยะของ
เออแล้วก็มีอีกอันนึงที่กินเจลหล่อลื่นใส่ปากมันมันก็ไม่รู้จักว่า
คุณบูญนะก็คือมีหลักฐานอ้างอิงอะไรหมด ครับทีนี้คุณ ลุง
ให้มันกิน
ลุงบูญนะ
ก็กิน
เอาบอลเมื่อกี้บอลอธิบายคือคนดูก็ตกเลขคือว่าต้องมีเลขใส่ไว้ด้วยใช่ไหม
อยู่ที่นั่น เนี่ย ไอ้คนใส่หมวกที่แรกต่อยกันในรถอ่ะ
ให้รู้ว่ามีเท่านั้นเท่านี้ ทีนี้บูญเห็นว่ามันเป็นยังไงเมื่อกี้ที่คุยเมื่อกี้ ลุงบูญนะ ความเข้าใจนะความเข้าใจว่า
ไล่เตะไล่ต่อยอะไรมัน
ตรงนี้เป็นเรื่อง
ก็ คิดว่ามัน อุปธิเนี่ยมันก็เป็นที่ตั้งของอุปทานทั้งหลายนะ
ไอ้เบิร์ด
ร้าย
ร้ายเหลือเกินโอ้โหที่เขาเอามาที่นั่นน่ะเป็น10คลิปแล้วอ่ะ
อืม
เข้าใจอย่างนั้นนะ ก็เป็นไปได้นะคิดอย่างนี้
เมื่อกี้ที่เราพูดถึง สี่ข้ออุปธิสี่ข้อเราก็อธิบายทีละข้อก็ได้เนี่ยที่ท่านรวบศัพท์มาให้แล้วเนี่ย ว่าข้อนี้หมายความว่าไงข้อนี้หมายความว่าไงแล้วก็ อุป